Roithai Idea
สวัสดีครับ อยู่กับอาร์ตี้และรอยไทยไอเดียครับผม ภารกิจอร่อยยามค่ำคืนวันนี้ นั่นก็คือ ซุปเย็นแกงส้มแซลมอนซาซิมิครับผม นี่ครับผมนี่เป็นกระทะเหล็กที่จะใส่แซลมอนเพราะว่ากระทะเหล็กกระทะนี้นะครับ มันจะกักเก็บความเย็นไว้เพื่อที่จะให้อุณหภูมิมันเย็นอย่างต่อเนื่องครับผม เอากิมจิครับผมเทลงไปก่อนเลย จัดให้มันดูเข้าทรง แล้วก็นำแซลมอนเย็นๆ ถ้าเกิดว่าเราเอารอยไทยแกงส้มนะครับผมแช่ตู้เย็นเอาออกมาเย็นเจี๊ยบนะครับผมรับรองอร่อยแน่นอนครับ และมาถึงงานตกแต่งนี่ครับผม นี่บางคนอาจจะไม่รู้ แต่ผมรู้ครับ นี่คือเห็ดกระดุมโปรยเลยนะ และนี่ครับผมคือยอดสลัดครับผมโปรยไปเลย หลังจากนี้ฮะเดี๋ยวเรามาเท รอยไทยแกงส้มกันก่อนครับผม เทไปเลยเย็นเจี๊ยบเจี๊ยบ นี่ไม่ใช่เกลือธรรมดาครับ นี่คือเกลือทะเลสีชมพูครับผมโปรยไปเลย นี่ปลาแห้งมาโปรยไปเลย และนี่ครับผมสุดท้ายฮะ ไข่กุ้งครับ นี่ฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมซุปเย็นแกงส้มแซลมอนซาซิมิของผมครับ ทำง่ายและอร่อยมากๆครับผมส่วนครั้งต่อไปนั้นผมจะทำเมนูอะไรอย่าลืมติดตามนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับผม ขอไปชิมก่อนแล้วกันนะ
อำพลฟูด